สวัสดีค่ะวันนี้เราก็พบกับช่องอาเฟิร์นดีดารีวิวนะคะวันนี้ค่ะเราก็จะมากินกาแฟกัน
วันนี้มากินกาแฟนะคะ กาแฟ เอ๊ะน้ำแข็งกาแฟนะคะเดี๋ยวเราให้ดูแป๊บนึงนะ เห็นไหมทุกคน
ไปกันโดยแท้ที่กุ้งแสนจื
เห็นไหมทุกคน
ฝนตก
เออ มันคือกาแฟน้ำแข็งใสนะ เราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะหนึ่งคืนแล้วก็ แล้วก็มา สับสับ เราจะได้แบบนี้ อืม แล้วเราก็จะมีมะม่วง มะม่วงมันนะคะเอามากิน อืมเดี๋ยวเอามีด อันนี้น้ำพริก มาเอามามา นี่มะม่วงเรานะคะปอกกัน แปลงน้ำให้หน่อยดิ
ไม่เอาน้ำเลย ไม่สอบอ่ะ
ต้องกินนั่นดะ ก็ได้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะลินดาก็จะ ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ โรงเรียนปล่อยแล้ว
โรงเรียนปิดนะคะทุกคน
โรงเรียนน่าจะยังไม่ปล่อยนะคะ
ปิดแล้วโรงเรียน
อ๋อโรงเรียนปล่อยแล้วนะคะทุกคน
โอ้โรงเรียนปิดแล้วโรงเรียนปิดแล้ว มะม่วงดาวอันนี้คือ ดาวอันนี้ออก เราจะปอกกันนะคะ มะม่วงมันหรือมะม่วงเปรี้ยวไม่รู้นะคะ มีคนขอเรามานะคะ ว่าอุ๊ยทำไมมันชมพูจังอะ มันได้เพราะมันชมพูอะ อืม มีคนหนึ่งอะที่ขอเราบอกว่าเอาเอารองเท้าที่สะอาด ใส่ขวด แล้วก็เป่ามันจะเป็นฟองเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะคะแต่ <coughs> แต่ตอนนี้นะคะเราขอกินมะม่วงเบาก่อนนะคะ มะม่วงเบาปลาร้าตอนยั่วๆจ้า ไป
โอ๊ย
เดี๋ยวค่อยทำคลิปนะคะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดนะ
เดี๋ยวฝากกดติดตามที่เฟิร์นชวนกินด้วยนะคะช่องเฟิร์นชวิน
น่าอย่าบังป ด
เออเดี๋ยวพี่ฝากติดตามที่ช่องเฟิร์นชวนกินนะคะเรามีคลิปใหม่แล้วแต่เรายังไม่ลงนะอย่าเพิ่งกดนะทุกคน เราเราตั้งชื่อไว้แล้วได้แล้วแต่เรายังไม่ได้ กินกาแฟ
ทุกคนสงสัยว่าทำไมกล้องมันเป็นสีชมพู ใช่ป่ะ
โอ้โหน้ำไหลนี่น่ะ
รู้ป่ะทำไมมันเป็นสีชมพูคะ กล้องมันไม่ได้ก็มัน มันโดนในนี่
เนื้อเยอะไปหน่อยนะคุณ
มันโดนในนี่มันโดนอะไรทุกอย่างมันก็จะเป็นสีอะไรทุกอย่างค่ะเป็นสีอะไรก็ได้ อืมเกิด
มะม่วงมันแต่เอามันพริกมาจิ้ม เนี่ยพี่เปิดหน่อยเนื้อเหลือไว้จะได้ เดี๋ยว เราจะเก็บอันนี้ใส่ถังขยะกันค่ะ อะไรแหละพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ปาปา
เรามาเลือกสิ
ฮันลาเลลานาลู จิบ
<laughs>
โอ้ย ยังมาแซกยังมาแซก
อร่อยมากทุกคน
น้ำเออเรามีแครอทนะ ขอเลือกแครอทหน่อยเรามีผักกาดนะ ขอเลือกมะระหน่อยเอ้ยเลือกแค่เลือกแครอทหน่อยเอ้ย เลือกผักกาดหน่อยเออ
ไม่จืดเลย จากน้ำแข็ง กลายเป็นมะม่วง
อันนี้มันอสูรนี่ เคยดูหนัง เคยดูหนังอสูรไหมคะ เอ้ย
เคยดูหนังอสูรไหมคะเรื่องพิฆาตอสูรนะคะถ้าเคยใครเคยช่วยเมนมาเลยนะคะ
เคยดูค่ะ เคยดูค่ะ เอ
เฟิร์นเคยดูนะคะ
เคยดูเหมือนกัน
ทุกคนชอบตัวอะไรแล้วทุกคนเคยดูไหม
โซนิโกะ
ทุกคนก็เมนมานะคะชอบตัวอะไร
โซนิโกะ
เคยดูไหม
ใครชอบโซนิโกะคะ โซนิโกะเท่นะคะ
เฮ้ยอะไรเดี๋ยวสติโก้มันเป็นผู้หญิงเอ้ยผู้หญิงใช่เหรอ
ไอ้โซนิโกะผู้หญิง
เราเคยดู แต่
โซนิโกะเป็นผู้หญิง
ดู ตั้งแต่วัน เดือนมกรา เดือนมกรานี้นะคะ เคยดูนะ ตอนนี้เดือนมีนาเคยดูมกรา
นะ
มกรามกราดูทุกวันนะ พอ ไม่มกราเราก็ไม่รู้ไม่รู้ไปไหน
ทำให้หนูหน่อย
มือพี่โดนนะโม
เจ็บนะเฟิร์น
มือพี่โดนพี่เข้าใจปะ
หนูโดน
มือพี่โดน
หนูกระโดน เฟิร์น คนน้ำจิ้มไหม
ใครชอบดูใครไม่ชอบดูฝากกด ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะคะใครชอบการ์ตูนอย่างอันไหน
ไม่ต้อง
ให้เมนต์มาด้วยนะคะ
แค่นาน
เฟิร์นพูดไปแล้วย้ำอีกทีนะคะ อ่ะ
ขอกินเปล่าๆนะคะไม่กินแบบพริกแล้ว เว้ย
ให้ดูหน่อย
อะไรดูหน่อย
นะถ่ายอันนะ พอแค่นี้นะคะ
บ๊ายบาย
เรายังไม่บ๊ายบาย
มะม่วง มะม่วงมา
อร่อยมากเลย อันนี้ก็คือ จะให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็กินของจริงนะคะ ใครไม่เชื่อไม่เป็นไร ปล่อยมัน แค่นี้ค่ะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ